เราดูวิธีการแก้ปัญหาหนังเปื่อยเปื่อยยุ่ยนะ เนี่ย เปื่อยป่วยยุ่ยอย่างเงี้ยจะแก้ปัญหายังไง นะ นะ พวกปุยยุ่ยนี่เราก็สามารถเปลี่ยน ซอฟตรงนี้ได้โดยการใช้หนัง เปลี่ยนตัวใหม่เลย ไอ้ส่วนตัวข้างในเนี่ยอย่างนี้ไม่ได้นะนี่นี่ นี่เอาอะไรผ้าอะไรมาติดไม่ได้ มันมีน้ำยา ของมันอยู่ในการทำ เราต้องขูดตัวนี้ออกก่อน นี่เนี่ยขูดตัวนี้ออกให้หมด ให้หมดก่อนแล้วเดี๋ยว มาใช้ไดร์เป่าแล้วมาใช้ยาง เอ บี ของบังช่วย มาดูการแก้ปัญหากัน พื้นเปื่อย ซอฟเปื่อย นะ ตัวเนี้ย แต่หนังข้างนอก upper มันยังดีไงทีนี้ปัญหาคนแก้ปัญหากันไม่เป็น ไม่รู้ว่ามันมี สูตรของ น้ำยา เนี่ยตัวนี้เราต้องเลือกไว้หมด เนี่ยเห็นไหม รื้อแล้วก็มาใส่ใหม่ มาวางใหม่ อืม แล้วก็ ขูดพวกนี้เอาไว้หมด ไอ้ที่มันขุยๆเนี่ยทุกคนต้องเจอปัญหานี้กันแน่นอน ต้องเอาไว้หมดเลยนะดูดิเห็นไหมเป็นขุยเนี่ย พวกเนี้ย ตัวปัญหามัน ตัวปัญหาของรองเท้ามัน เนี่ย รองเท้ากระเป๋าจะมีอาการแบบนี้เยอะมาก นี่ไอ้ที่มันเป็นขุยๆตอนนี้มันหายหมดแล้ว มันหายหมดแล้วเห็นไหมเนี่ยเราก็คือเคลือบมันเข้าไปใหม่ เห็นไหมเนี่ย เนี่ยเราเคลือบไปใหม่ มันก็หายแต่หลักการการของมันคือมันต้องมีตัวช่วย คือน้ำยา น้ำยาตัวเนี้ยช่วยแล้วผสม ผสมหยดลงไป กับสี แล้วเราต้องถม เราต้องถมสีเป็นนะ การถมสีเนี่ยสำคัญ เนี่ย ตอนนี้เราก็สามารถแก้ปัญหา พวกที่รองเท้ามันเปื่อย แต่ถ้าเราไม่ใช้ตัวช่วยนะ ไม่มีตัวที่มีผสมอะ ถ้าเราไปทาสีมั่วๆมันถลอกนะ คือมันหลุดอะมันไม่เกาะไงนึกว่ามันต้องเป็นชุดชุดชุดของมัน เป็นชุดพลาสติกเคลือบของมันอะ ถึงมันจะจะไม่หลุด เนี่ยแล้วก็ต้องถมสีเป็นเห็นไหม เนี่ย เนี่ยตอนนี้เราให้มันเคลือบแห้งพอเคลือบแห้งหมดก็โอเคกลับไปใช้งานได้อีก เรียบร้อย ดูเรื่องวัยรุ่น